โอเคผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม FIFA Online 3อีกแล้วนะครับผมมาอยู่กับผมนะฮะกระดอแมวนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดโปรโมชั่นแลกเชลของ FIFA Online 3ผมโอเคลืมปิดเฟซโทษทีนะฮะ 5M 2 อันนะก็คือเราแลกเชลไป2ครั้งนะไอ้ที่มึงทัก <laughs> หลายรอบจังวะโอเคอันนี้เราได้รวมๆแล้วเราได้10 ล้านแล้วนะโอเคแต่เราจะไม่เปิดนะ <coughs> มา เฮ้ยเห็นเขาได้100 ล้านกันเยอะขอบ้างเถอะมา ตัวแรกใคร ปุ้มไม่เหี้ย10 ล้านนี่อะไรวะโลโฮ มาคอสโลโฮ โอ้มาอีกตัวหนึ่งมา อันนี้ต้อง100 ล้านแน่นอนครับ เชื่อผมมาตรงนี้กดเล็กหนึ่ง เกล็ดเบลเบลเบลคิดติวโกซิวาบอกสามว่ะ โห ก็ถือว่าคุ้มอยู่มั้งคุ้มอยู่เนาะเติม100แล้วก็ได้แคทมาด้วย รวมแล้วเป็นตะกี้10 ล้านอันนี้ก็รวมเป็น10 ล้าน20 ล้านอันนี้ก็25 ล้าน35 ล้าน โหอะไรวะแม่งเห็นคนได้แต่100 ล้านชิบหายมาไม่เป็นไรครับผม อย่าลืมส่งมาตีบวกส่งมาเปิดการ์ดอะไรได้หมดนะฮะผม เดี๋ยวเฟซผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.